สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Rhytamat นะคะ หรือว่าพิมฟ้าค่ะ วันนี้นะคะ Unboxing อัลบั้มเกาหลีนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะอัลบั้มที่จะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยคือทุนทุนทุนก็คือ (G)I-DLE อัลบั้ม I AM นะคะ เป็นมินิอัลบั้มแรกของ (G)I-DLE เลยนะคะ แล้ว (G)I-DLE เนี่ยเป็นวงที่แบบน้องใหม่มาแรงมาก เพราะว่าเพลงเดบิวต์ลัทชัชานั้นก็ได้รับรางวัลทางรายการเพลงเนี่ย อืม ตั้งแต่เดบิวต์เพลงเดบิวต์เลย เรียกได้ว่ามาแรงจริงๆนะคะสำหรับ (G)I-DLE ค่ะ แล้ว (G)I-DLE เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่มีสมาชิกเป็นคนไทยค่ะ นี่ก็คือ นี่ มินนี่เนี่ยเองจ้า แล้วนอกจากมินนี่นะคะ ก็มีอีกหนึ่งคนนะคะ ถ้าใครได้ดูรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรกเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะรู้จักคนนี้นะ นั่นก็คือโซยอนนั่นเองจ้า น้องชุดแดงโซยอน โซยอนเนี่ยก็เป็น main rapper แล้วก็เป็น leader ในวงนี้ด้วยนะคะ อืม เอาละเรามาดูกันนะคะว่า จะมีอะไร แต่ให้ดูข้างหลัง นี่ก็จะมีเป็น tracklist แล้วก็รูปนะคะ เปิดมาปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ am I เปิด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  อ่ะ ลืมบอก อ๋อ เป็นอัลบั้มแข็งนะคะ แข็งแข็งนี่เคาะเสียงดังอืม เปิดมา อุ้ยอย่าดาดาเดียวเดี๋ยวก่อน อ่า เป็นแบบ ยกขึ้นมา อันนี้เป็น photobook นะคะ แล้วก็ตรงนี้อึ๊บปึ๊บปึ๊บ photobook อีกหนึ่งอัน อ่ะ ให้ดูตัวซีดีไหนๆก็ไหนๆละ ตัวซีดีก็จะเป็นชนิลาชนิแหละนี่นะคะ เอาละเรามาดูรูปใน photobook กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น photobook แบบ photobook หลักแหละเนาะ อันนี้ฟ้าว่าเขาน่าจะถ่ายมาเพิ่มเสริมเติมแต่ง เพิ่มเติม เออ นั่นแหละ ชูเว เปิดมา เป็นชนิลา ลัชจา รูปรวม ตุ๊บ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 อะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นมิยอนนะคะ เก้าเจ็ดลาย คนนี้เป็นเมนร้อง แล้วก็เป็นพี่ใหญ่ มิยอนอีกเช่นกัน มินนี่ เรียงตามอายุแหละ มินนี่ก็เป็นอีกคนที่เกิด เก้าเจ็ดลาย มินนี่นะคะ มินนี่ก็เป็นสายร้อง เป็นคนร้องอันดับสองอะ lead ร้องอีกหนึ่งคนนะคะ อืม อันนี้ก็ ซูจิน ซูจินเป็น main dance นะคะ เก้าแปดลาย อันนี้ก็โซยอน main rapper เก้าแปดลายอีกหนึ่งคน อุจ คนนี้คนจีนนะคะ อูกี น่ารัก น้องอูกีน่ารัก น่ารักจริงๆ นี่ โอ้โห ดู น้องอูกีน่ารักมาก เออเออเออนี่ค่ะจี นี่ก็เป็น visual นะคะ ชูฮวา น้องอูกี น้องอูกีคนเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น ร้องลายค่ะ ชัวเป็น visual ค่ะ รวบรวม รวบรวมไม่เช่นกัน โอ้ย อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็ ซูจิน ไม่ใช่ซูจิน มิยอน มิยอน มินนี่ ซูจิน โซยอน อูกี ชูฮวา อูกีเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า ชูฮวาเกิด สองพัน รวบรวม รวบรวม ปุ๊บไป อ่า วนมาที่มิยอน มินนี่ มินนี่ ซูจิน โซยอน จริงๆในกล่องมองไม่เห็น แต่ว่าพอรู้ว่าเรียงตามอายุ อูกี อูกี ชัว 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 ชู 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 อ่า นี่ โซยอน โซยอน ซูจิน อูกี มินนี่ ชูฮวา แล้วก็ มิยอน ตึ๊ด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 รวบรวม รวบรวม หน้านี้ก็จะเป็นเครดิตนะคะ อืม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ photobook เล่มแรก อืม ต่อมาก็เป็น photobook อีกหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นแบบแนว street นิดนึง ออกไปถ่ายข้างนอก รวบรวม มิยอน มินนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซูจิน รวบรวม อุ๊ย โซยอน อูกี ชัว อึดจะ โอ้ย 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 รวบรวม กระดาษไม่ค่อยไป ใคร มิยอน โอ้เซตนี้ เซตนี้มิยอนสวยริ้งเลย มินนี่ ซูจิน โซยอน อูกี และชูวาหน้าสุดท้าย ข้างหลัง อ้ายโตมาก็เป็น ตุ๊ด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 เขาให้มาเป็นคูปอง เรียกคูปองไหม อ๋อ นี่ก็จะมีแบบให้คิวออดิชั่นนะคะ ออดิชั่นได้ที่ไหน แล้วก็นี่แหละ แผนที่ ส่วนนี้ก็เป็นที่คั่นหนังสือ อืม แล้วก็ตืดตืดหยิบมาปั๊บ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  อ่า นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ ฟ้าได้สติกเกอร์ของซูจินมา อืม ต่อไปต่อไป ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เป็นโพลารอยด์ของซูจินอีกเช่นกัน โอ้โห ซูจินมารัว แล้วก็ปั๊บปั๊บการ์ดนะคะ การ์ดได้น้องชูฮวามาจ้า อืม เอาเป็นว่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวมินิอัลบั้มชุดแรกของ (G)I-DLE นะคะ อ่า เป็นยังไง เป็นไง ถ้าชอบก็หาซื้อกันได้นะคะ ตามร้านรับพีหรือว่าทาง G Market อ่ะฟ้าซื้อมาจาก G Market นะคะ ร้านชินนาราในเว็บไซต์ G Market ค่ะ อืมอืมอืมอ๋ออ๋ออ๋อนี่ค่ะจี บ๊ายบาย อ๋ออ๋ออ๋อนี่ค่ะจีเสียงมินนี่ติดหูมาก บ๊ายบาย